อ่ะสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเอา พระที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ครับก็คือหลวงพ่อกวย รูปถ่ายนะฮะย้อนยุคปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะ ออกวัดโฆสิตารามนะฮะ มันมีประเด็นอยู่ที่ว่าเป็นเป็นพระที่ราคายังไม่แพงนะแต่ว่าเริ่มมีของเก๊ออกมาฮะ บางทีคนที่เช่าไปกับ ทางเฟซทางกลุ่มอะไรเงี้ยบางทีก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า ตัวเองของไม่ใช่เงี้ยเป็นของปลอมเงี้ย เพราะว่าลายน้ำนี่ก็ทำใกล้เคียงมากฮะแล้วก็ มันต่างกันตรงที่ปั๊มยันนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม คือปีห้าสองเนี่ยปีหกสองเนี่ยผม บอกไว้ก่อนว่ามัน มันมีหลายแบบนะฮะมันก็จะมีแบบยันคู่ ที่แบบย้อนยุค ที่แบบนะคล้ายๆปีสองหนึ่งนะฮะแล้วก็ เป็นแบบแจกกฐิน แต่นี้เราจะมาเอาแบบว่าที่มีแบบยันปั๊มแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูทีละอันว่าเป็นไงฮะ เดี๋ยวส่องลายน้ำให้ดูก่อนฮะ นี่ฮะ อันนี้ หน้าตาก็ ใกล้เคียงกับอ่าปีห้าแปดฮะ เนี่ยมีเม็ดสีมีอะไรเหมือนกันเลย ลายน้ำก็ใกล้เคียงฮะแต่ว่ายันเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะเอาของปลอมกับของแท้ที่ เขาได้ อ่าเปรียบเทียบกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดู นี่นะฮะไอ้ตรงอักษรนะฮะอักษร ตัวที่สองคล้ายๆเลขเจ็ดนะหางจะต้องชี้นะครับผม ตรงปลายหางนะฮะ จะต้องชี้ยาวออกมาฮะ แล้วก็เลขหกนี่ก็ต้องตัวละหนาเลยครับที่เจอนี่ปลอมนี่เป็นแบบว่าเป็นตัวบาง นี่นะฮะ มาดูอีกแบบนะนี่ อันนี้เป็นของปีหกสองหมดเลยนะฮะ อ่านี่อันนี้ก็จะปั๊มไม่ติดหน่อยแต่ว่าก็ ใกล้เคียงอยู่ฮะ นี่ฮะ นี่ นี่เน้นดำๆยังมีเม็ดสีเลยครับ นี่เห็นไหม ของแท้ฮะก็จะมีเม็ดสีตามนี่นิดนึงนะฮะ สีขาวก็จะมีเม็ดสีด้วยฮะ อันนี้ก็ นิยมหน่อยครับเพราะว่าคล้ายปีห้าแปด เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูครับว่าเขา เทียบกันยังไงว่า ของไอยันข้างหลังครับว่าอันไหนของปลอมอันไหนของแท้นะมีส่วนต่างกันนิดหนึ่งฮะ คือฟอนต์เลขหกก็ไม่เหมือนนะฮะ แล้วก็เลขเจ็ดนี่ก็ไอตรงเนี้ยฮะหางตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันของเขาสั้นนะฮะของปลอมอ่ะ แต่ถ้าเกิดของแท้จะมีหางชี้ขึ้นมาหน่อยฮะ ส่วนบานสุดท้ายนะครับก็ เป็นลักษณะอย่างนี้ฮะ เป็นย้อนยุคปีหนึ่งสองนะฮะ แต่ด้านหลังมีผ้าจีวรอยู่ฮะ ผมดูแล้วก็คิดว่านะฮะน่าจะเป็นหลักการเดียวกันนะเพราะว่ามันออกปีเดียวกัน แต่เป็นพอแปะบนบนเนื้อผ้าเนี่ยมันจะมองยากนิดนึง เนี่ยฮะไม่รู้อะไรเป็นอะไรเหมือนกันนะ ทั้งสามแบบนี้ฮะมีประสบการณ์หมดเลยนะฮะ ที่เจอก็จะเป็นเรื่องอุบัติเหตุ เนี่ยล่าสุดก็เป็นรุ่นแบบนี้จะเยอะซะส่วนใหญ่ หลังจีวรเนี่ย สองลายน้ำที นี่ฮะคล้ายห้าแปดเลยเห็นไหม ก็ จริงๆเป็นพระที่ยังไม่แพงนะแต่ว่าทำไม <laughs> คนเริ่มทำปลอมมาแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็หลักพิจารณาฮะก็ประมาณนี้ฮะดูยันอย่างเงี้ย ถ้าเจอเข้มๆอย่างเงี้ยแดงเข้มๆแล้วก็ เลขหกเป็นลักษณะประมาณนี้ฮะเลขหกกับเลขเจ็ดเนี่ยไอตัวตัวยันที่เป็นคล้ายๆเลขเจ็ดไทยเห็นไหม ถ้าเกิดมีหางชี้นะก็ถือว่าโอเค อยู่ในเกณฑ์นะฮะ ถือว่าแท้นะครับผม ส่วนจะกี่ดวงเนี่ยก็แล้วแต่ครับถ้าเกิด ปั๊มสองดวงสามดวงก็ราคาก็จะอัพขึ้นมานิดนึงนะฮะ โอเคครับสำหรับแค่นี้ก็ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเอาชุดหลวงพ่อกวยปีอื่นมาให้ชมอีกนะครับขอบคุณครับ